มีคนบอกโดนอีกแล้วบวกเครื่องหมายบวกแล้วโทรมาเบอร์ยาวๆๆๆเนี่ยครับคุณนุ่นฮะ
ค่ะตอนนี้ ค่ะต้องเตือนเลยเพราะว่าตอนนี้แก๊ง call center กลับมาออกอาละวาดอีกแล้วนะคะถ้าเกิดมีเบอร์แปลกๆโทรมาแล้วมีเครื่องหมายบวกนำหน้าเนี่ยสำนักงานกสทช.เตือนไว้เลยค่ะว่าต้องระวังเพราะเป็นเบอร์ของแก๊ง call center แนะนำวิธีการด้วยนะคะถ้าเกิดเราไม่ได้มีญาติอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วคุณบล็อกเบอร์จากต่างประเทศได้เลยด้วยการกดหมายเลขดอกจัน138ดอกจัน1สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกค่ะ เรื่องนี้นะคะคุณไตรรัตน์วิริยะสิริกุลรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ท่านระบุค่ะว่าขอให้ประชาชนสังเกตเบอร์ที่โทรเข้ามาอย่าเพิ่งรับสายป้องกันการหลอกลวงจากมิจฉาชีพโดยเฉพาะเบอร์ที่โทรจากต่างประเทศเนี่ยสังเกตเลยเขาจะมีเครื่องหมายบวกอยู่หน้าเบอร์เช่นอะไรบ้างล่ะบวก697บวก698บวก66คือถ้าเราไม่มีธุระหรือมีญาติพี่น้องที่ต้องติดต่อจากต่างประเทศเนี่ยให้คุณตัดสายทันทีหรือสามารถเปิดบริการปฏิเสธการรับสายจากต่างประเทศได้ง่ายๆฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายย้ำอีกครั้งนะคะวิธีการ กดดอกจัน138ดอกจัน1สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกถ้าตั้งค่าแล้วคุณจะไม่สามารถรับสายที่โรมมิ่งจากต่างประเทศได้เพราะขณะนี้ได้รับแจ้งจากตำรวจนะคะว่ามิจฉาชีพกลับมาใช้วิธีโทรจากต่างประเทศหลอกลวงประชาชนอีกแล้วแล้วมีคนหลงเชื่อจำนวนมากสำนักงานกสทช.ย้ำนะคะว่าขอให้ใช้ความระมัดระวังในการรับสายถ้าขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวกระวังเลยอาจจะเป็นมิจฉาชีพถ้ารับสายแล้วน่าสงสัยหรือไม่แน่ใจวางสายทันทีค่ะย้ำเลยว่าหน่วยงานรัฐไม่มีนโยบายติดตามหรือดำเนินคดีผ่านการโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลหาประชาชนค่ะ
เพราะคนไทยต้องการความชัดเจน ฟังนโยบายชัดๆ ประชันวิสัยทัศน์ผู้นำกับเวทีดีเบตอย่างสร้างสรรค์ วันเสาร์ที่ 17 มกราคมนี้ตั้งแต่ 13:30 น.เป็นต้นไปทางช่อง mono29 และทุกช่องทางออนไลน์ MONONews ข่าวโมโน